ขออนุญาตนะครับ หน้าบ้านเขาไม่มีกิ่งให้เรากดแล้วเนี่ย ต้องมากดตรงนี้เหรอ อืม มีใครอยู่ไหมโอ้ มาหึ่งใส่ด้วยดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม MIDNIGHT POSTMAN ก็เป็นเกม horror ธีมญี่ปุ่นที่ให้เรารับบทเป็นเด็กส่งของในตอนกลางคืน ซึ่งตัวเราจะพบเจอกับอะไรก็เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า งั้นก็เข้าเกม มา มันช่างเป็นค่ำคืนที่หนาวเย็น แล้วทำไมฉันถึงออกมาอยู่ข้างนอกนี่เหรอ ก็เพราะว่ามันมีกะงานที่ฉันต้องไปทำอีกนะ แทบจะไม่ได้เลยว่าฉันสูบบุหรี่จนหมดซองแล้วในทุกๆวัน อ๋อ ตัวเรากำลังสูบบุหรี่อยู่นี่เอง ถึงเวลาไปแล้ว อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงของคอนโดครับ อ่าแล้วภาพก็ตัดมา เราต้องไปทำงานของเราเนาะ โอ้โห เดินช้าด้วย ครั้งหนึ่งฉันเคยมีความฝันว่าจะเป็น rockstar แต่ตอนนี้ฉันก็เป็นคนส่งของเพื่อมีชีวิตรอดไปวันๆน่ะนะ ถ้าฉันเจอเงินสิบล้านเยนแล้วก็ตกบนถนนแล้วก็ หรือถูกหวยแล้วก็ โหตัวเราตัดพ้อกับชีวิตมากเลยครับ อันนี้ร้านญี่ปุ่นหรือร้านจีนเนี่ย คงบินิ สวัสดีครับ คนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าเราหรือเปล่า อ่า คนที่ชื่อว่าฮิราโดะอ่าไซโต้คุงมาถึงแล้วสินะ คุณมาทันเวลางานพอดีเลยอะ สวัสดียามเย็นครับ คุณฮิราโดะซัง แล้วงานวันนี้มีอะไรอ่ะ โอ้ มันก็เหมือนเดิมอะแหละ ก็คือเอาพัสดุเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้าของพวกเรา ที่อยู่ก็ฮาชิโมโตะโทริสิบเอ็ดนะ ออกตรงร้านไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาวะมันทำไมเมื่อกี้ซับไปเร็วจังเลยอะอ๋อ ตัวเราตัดบทคำพูดครับ คุณไม่ต้องพูดหรอกนะ ผมรู้จักเมืองนี้ดี วินี่มีตัวเลือกให้เราถามด้วยเหรอเนี่ย เราถามเกี่ยวกับเงินพิเศษได้ไหมเนี่ย มันไม่มีเงินพิเศษสำหรับการทำงานในช่วงดึกหรอกนะ นายก็รู้กฎใช่ไหมล่ะไซโต้คุง นายทำงานของนายให้เสร็จแล้วนายก็จะได้รับเงิน มันไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรอก โอเคครับก็ได้ แล้วผมต้องถามอะไรอีกไหมเนี่ย ก็ไม่มีแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกลูกค้าเขาก็รู้เองแหละว่าของมาจากเราน่ะ เข้าใจแล้วครับ แล้วเจอกัน ดูแลตัวเองด้วยล่ะไซโต้คุง อย่าให้ลูกค้ารอนานล่ะ ก็ดูเป็นผู้จัดการที่ถ้าบอกว่าใจดีก็ใจดีอยู่ครับ ส่วนของของเราเหมือนจะเป็นของพวก ของใช้อะไรพวกนี้เนาะ ไม่จำกัดแค่อาหารและเครื่องดื่มไหม ขอสำรวจก่อน คุยอีกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ละ งั้นเราก็ไปดีกว่า ทางนั้น ไปทางลัดได้ไหมเนี่ย ผมไม่น่าได้ว่ะ เดินตามถนนดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ทำไมผู้คนถึงต้องทำงานน่ะเหรอเฮ้ย ตัวเราถามอะไรเนี่ย มันไม่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกหรอกที่ต้องการเงินเพื่อชีวิตรอดน่ะ เอ๊ะก็จริงนะทุกคน โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยเงินนะโลกปัจจุบันของเราเนี่ย ยิ่งเราเป็นมนุษย์เราก็ยิ่งต้องการใช้เงิน บางคนเขาก็สนุกกับงานที่ทำนะ สำหรับคนแปลกหน้า ตรงไหนผมแปลผิดผมก็จะแปะซับไปนะทุกคนซับมันแบบไม่หยุดให้ผมอ่านเลยอะ ไหนก็เถอะฉันมาถึงละแล้วก็เราก็ต้องไปเคาะประตู ขออนุญาตนะครับ หน้าบ้านเขาไม่มีกิ่งให้เรากดแล้วเนี่ย ต้องมากดตรงนี้เหรอ อืม มีใครอยู่ไหมโอ้ มาหึ่งใส่ด้วยสวัสดียามเย็นครับ อันนี้ของของคุณครับเธอมาสายนะฉันสั่งมันไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วนะ ขอโทษด้วยครับ ตอบช้อยแรกแล้วกันนะทุกคนนะว่าแบบกะทำงานของเรามันเพิ่งเริ่ม นี่มันเป็นออเดอร์แรกของคืนนี้อะครับผมก็เพิ่งมาเริ่มงานเอง โอ้นี่มันคือข้อแก้ตัวของเธอเหรอก็แปลว่าที่เธอมาสายนี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมล่ะ เออผมเข้าใจแล้วครับแต่ผมจะทำให้มันแน่ใจว่าผมจะได้ไม่มาสายอีก แล้วแต่เธอสิแล้วฉันจะไม่จ่ายสำหรับอาหารที่มันเย็นแล้วหรอกนะ เออมันไม่ใช่อาหารครับมันเป็นของที่คุณสั่งไปอะ เฮ้ยมันไม่ใช่ประเด็นซะหน่อยไปเลยไปชู่ ชี้ช่องอะไรวะเนี่ยเอ้ย ทำไมเรามาเจอลูกค้าอะไรแบบนี้วะ บางคนเขาก็ไม่รู้สึกพอใจหรอก อืม มันจะเป็นไปได้ไหมนะที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกมีความสุขนะ ไม่รู้สิเพื่อน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผู้คนก็มักจะหาเหตุผลที่จะเกลียดคุณ คนจะเกลียดมันก็จะเกลียดอย่างนี้เหรอ ฉันก็หวังว่านะฮิราโนะซังเขาคงไม่ผิดหวังในตัวฉัน ช่วงเร็วนี้ฉันก็เป็นคนคนเดียวที่ฉันคุยกับเขาอะ ไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยเหรอนอกจากฮิราโนะซังเนี่ย เฮ้ยมันแอบปุงปิ้งกันหรือเปล่าแต่เรามารายงานฮิราโนะซังก่อนครับว่าเราส่งของเสร็จละ รถก็อยู่ตรงนี้เราไม่ใช้อ่ะเพื่อนทำไมต้องเดินไปด้วยวะ หรือเขามีกฎหมายไม่ให้ขับรถตอนกลางคืน ฮิราโนะซังผมกลับมาแล้ว โอ้เป็นไงบ้างล่ะทุกอย่างโอเคดีใช่ไหมมันก็พอได้แหละลูกค้าก็ไม่ค่อยมีความสุขกับการรอน่ะ อย่าไปกังวลเรื่องนั้นเลยนะยังไงพวกเราก็มีพนักงานไม่พออยู่แล้ว อ่านี่อีกชิ้นหนึ่งนะ ที่อยู่ก็คือฮาชิโมโตะโดริซี เข้าใจแล้วครับ โอ้แล้วเจอกันละเซโตะคุง อืมอยู่ตรงไหนวะ อาชิโมโตะโทริให้เป็นถนนนะ วันนี้ลมแรงดีจังเลยฮะ ไหนอะเพื่อน ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์ลมอะไรเลย ขาฉันรู้สึกหนักเหลือเกิน กับทุกก้าวที่ก้าวไป บางทีฉันควรออกจากงานนี้นะก่อนที่งานนี้มันจะกัดกินฉันทั้งเป็น อะไรเนี่ยคนนี้ร้านนี้เขาขายอะไรเป็นร้านอาหารเหรอ เรียวหลีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขออ่านก่อน ชิงช้องโอเคอ่านอ่านได้แค่ตัวหลังเรียวหลี อืม ตรงนี้เหรอ ฉันรู้จักเธอคนนี้เธอขอให้ฉันมาส่งตรงสวนหลังบ้านของเธอนะ อ่ะ เธอมาเป็นคนที่ยุ่งตลอดเวลาเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เราต้องรู้สึกกลัวเลยนะ ถึงมันจะเงียบผิดปกติก็เหอะ แต่ในเมืองมันยังพอสว่างไง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวด้วย หรือผมคิดไปเองวะ ผมไม่มีใครตามหลังผมมาหรอกใช่ไหมแต่พวกแบบวิวอะไรพวกนี้เขาทำมาดีมากเลยนะ สวัสดีครับ เอออันนี้เธอไปส่งตรงปลายสุดของหมู่บ้านล่ะที่อยู่ก็คือฮาชิโมโตะโดริยี่สิบสาม เอาล่ะไปได้แล้ว เจอกันเด้อ ทำไมพี่ไม่ให้แบบผมแบบเอารถมาหน่อยอะพี่ เดี๋ยวนะผมต้องไปทางไหนอะทางนี้เหรอ เดี๋ยวผมลองไปทางนี้ดีกว่านะทุกคนนะ แล้วเรากดตู้อะไรได้ไหมเนี่ย พวกรายละเอียดเมืองอะไรวันนี้เขาก็ทำมาละเอียดอยู่นะ อ้าวผิดทางเหรอโอเคต้องกลับไป ฉันเคยมีความฝันบ้างไหมเนี่ยหรือฉันกำลังใช้ชีวิตไป เรื่อยๆแบบนี้ ถ้าฉันหายตัวไปแล้วก็จะมีใครสังเกตเห็นฉันหรือเปล่านะ ตัวเราผมว่าตัวเราน่าจะต้องไปหาหมอแล้วล่ะ เขาดูแบบตัดพ้อกับชีวิตแปลกเลย บางทีฉันอาจจะกลายเป็นวิญญาณไปแล้วก็ได้ ก็แค่ล่องลอยผ่านไปเรื่อยๆอย่างนี้ คืนนี้มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า โอเคนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งท้อนะเพื่อน อันนี้ทางลัดได้ปะเนี่ย ไปได้เหรอโอเคไม่ได้แล้วเขาทำที่ส่งของไปอยู่ไกลด้วยนะอยู่รั้วนะเราต้องเดินเดินอ้อมมาอีก เฮ้ยแมวเหรอ โอ้นายอีกแล้วเอ้าเดี๋ยวก่อนนะ ก็แปลว่านันบอกว่านายอีกแล้วก็แปลว่าเราอาจจะเจอแมวตัวนี้มาก่อนนะ อย่างน้อยก็ยังมีแมวเหมียวคอยฮิวใจนะเพื่อน ฉันไม่เคยมาส่งที่นี่มาก่อนเลยอะ ปกติฉันก็ส่งตามบ้านแบบเดิมทุกคืนเนี่ยนะ ก็คืออันนี้เป็นที่อยู่ใหม่ที่เราเพิ่งมาส่งใช่ไหมเพื่อน แล้วเราทำงานกี่โมงวะ มันดูไม่มีคนเลยอะแบบคนเขาหลับกันหมดแล้วอะ แล้วแถวนี้มีไฟน้อยด้วยนะ ไฟแทบไม่มีเลยเนี่ย สวัสดีครับ มึงอยู่ในพุ่มไม้อีกหรือเปล่าเนี่ย ขอเช็คก่อน โอเค ไม่น่ามี ฮัลโหล ไม่เอานะ เดี๋ยวเข้า กูอยากกลับบ้าน โอเค ฉันคิดว่าฉันควรกลับไปที่ร้าน เอ๊ะโอ้ มันมันแตะไหล จุดจุดจุด โอ้ ขอโทษที่ทำให้รอนานนะ จุดจุดจุด พอดีผมไม่ได้ยินเสียงคุณเคาะนะ ข้างนอกนี่อากาศหนาวนะ ไม่คิดงั้นเหรอ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานผมนะที่ผมมองมาอยู่ข้างนอกเนี่ย โอ้ ผมรู้สึกแย่เลยนะ ที่คุณออกมาทำงานอะไรข้างนอกแบบเนี้ย คุณจะต้องหนาวมากแน่เลย มาเข้ามาข้างในก่อนเถอะ ให้ร่างกายของคุณได้รับความอบอุ่นก่อน What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ ผมว่าคนนี้แม่งมันเริ่มแปลกๆแล้วคุณ ผมก็แค่มาส่งของของผมแค่นั้นแหละนะแล้วผมก็จะไปแล้ว เฮ้ยไม่เอานะเข้ามาจิบชาก่อนสิ อย่างน้อยนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมสามารถตอบแทนให้คุณได้นะ ยอมรับปฏิเสธ ลังเล เราปฏิเสธดีกว่าครับ เขาเป็นคนแปลกหน้าด้วย ไม่อะขอบคุณ เฮ้ยแค่ห้านาทีเองอะคุณได้รับมันมามากแล้วไม่ใช่เหรอ จุดจุดจุด เฮ้ยเพื่อน อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ โอเคก็ได้ คุณพูดถูกแล้ว มาเข้ามาดีกว่า โอเค แค่นี้ก็เห็นภาพฉากจบของเราแล้วแหละ โอ้ ขอโทษที่ทำให้คุณรอในที่หนาวแบบนี้นะ คุณบอกว่าคุณชื่อไซโต้ใช่ไหม เออใช่ครับ ผมชื่อว่าอูกะนะ เออผมไม่คิดว่าพวกเราเคยเจอกันมาก่อนนะ อันนี้กินไปแล้วเหรอ หลับ หลับใช่ไหมเนี่ยเพื่อน มีเสียงลิ้นชาครับ เรียบร้อย อ้าว ยังไม่โดนอีกเหรอ งานนี้มันไม่มีเวลาให้คุณพักมากเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ เออมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ผมแค่ตื่นมาผมก็เหนื่อยละ กลับบ้านไปก็เหนื่อยอีก และในระหว่างนั้นผู้คนก็แทบจะไม่มองมาที่คุณเลยใช่ไหม ใช่ มันเหมือนกับว่าฉันล่องหน ฉันก็แค่ไปส่งของ แล้วก็พยักหน้าอย่างสุภาพแล้วก็ออกไป เขาคนนี้เข้าใจตัวฉัน เดี๋ยวเพื่อน มันกำลังหลอกนาย มันกำลังใช้จิตวิทยา แล้วคุณเคยถามตัวเองไหมล่ะว่าทำไมคุณถึงทำงานนี้ต่อ ก็ทุกคืน แล้วทำไมคุณถึงทำมันต่อไปล่ะ มันก็เป็นนิสัย ความกลัว แล้วก็ค่าเช่า นั่นไม่ใช่การมีชีวิตอยู่หรอกนะ แล้วมันมีอะไรอย่างอื่นด้วยเหรอ มันก็มีบางอย่างที่ดีกว่า แต่ว่ามันคงไม่มาหาคุณเองหรอก คุณจะต้องเป็นคนเริ่มก้าวแรกด้วยตัวของคุณเอง คุณพูดเหมือนว่าคุณเคยทำสิ่งนั้นไปแล้วนะ โอ้แน่นอนผมทำไปแล้ว และผมก็จะเสนอโอกาสนี้ให้กับคุณเช่นเดียวกัน เอาเบอร์โทรผมไปสิปากกาอยู่ข้างหลังคุณนะ โอเค ผมว่า ถ้าเราห่างเราโดนแน่เลยวะ แอบไงกว่าแล้ว วูบเลย อ้าว หนุ่มส่งของหายตัวไประหว่างทำงานตอนกลางคืน ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ แล้วก็จบ นั่นมันเป็นฆาตกรเนี่ยนะมันเป็นฆาตกรโรคจิตอีกแล้วเหรอ โอเคก็จบแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมนะถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะใครมีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์เกี่ยวกับเรื่องราวของเกมนี้หรือมีเกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ